โอ้ บ้านเฮาเฮ็ดหยังกันนี่
มาทางกำแพงอะดิ
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ็ดเลือดแปง ลาบเป็ด ลาบเป็ดแน่ เลือดแดงแน่ พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน
อ๋อ สิเฮ็ดเลือดเป็ดพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อจ้า <laughs> ฉลองวันชาติ ฉลองหยัง ฉลองอยาก
เกิดอยากค่ะ
เออ นี่ทางนี้ก็โซนปิ้งย่าง
พี่น้อง สบายดี เอฟซีน้องฟ้า
มาไวไฟสิเฮ้ย
มากินนำกัน
ดูดไวไฟลุงขาว
ลุงบอยก็มามื้อนี้ สาวเอื้อยก็มา ฉลองวันชาติบ่
อันจอกครบแล้ว
มาเชื่อมเอารหัสไวไฟแล้วไปโหลดคราวเดียวก็ได้
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ลมเนาะมื้อนี้ แดดเปรี้ยงๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง
เขามาอันนั้นจะเข้าของเขาก็ดี ตะกี้ว่าสิใส่นำกัน แต่มันเข้าไปในแหละ มันเปลี่ยนแผน
ว่าตะกี้ว่าคำมันแห้ง
โอ้ อยู่ในฮอดบ่มีฮอดสัญญาณ
เอาไปกินบ่ได้เลย
ใส่น้ำกันก็ต้อง
ได้
ปล่อยอีกได้
ใส่น้ำกันก็ต้องอันเว้าน้ำเขาว่าเฮาสิเอาจักเมก อันนี้มัน
เออ เอาแหละ
บ่ได้ บ่ได้ตั้งสุดสูงสุดอันนี้นั่น
มันอยู่คนละ
ปกติ
นางสิบอกนะ ให้เอา 100 เมกไปเลยเด้อ มันจังจวดโลด
เพราะว่าเนาะ
100 เมกไปเลย เดือน 2 ล้าน เดือน 2 ล้านบ่หวั่น พร้อมจ่ายว่าสิ อีหลี
ยอดเดียวก็โอเคอยู่คือจังหวัด
บ่ไหวก็ต้องไหว
เว้นการตลาดก็บ่รอนะตรงนี้นะ
โอ้ย อยากกินหัวเป็ดเด้
เดียวสักครู่จ้า
ลูกชิ้นนำ
ใส่แห้งโพด
สิพาไปเห็นยังนี่สิกินดิบอีกแล้วบ่
จ้า
โอ้โห
พวกพี่ดิบนี่เด้
พี่ดิบพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ ผู้ใหญ่ของผู้บ้านผู้เมือง
โอ้ว่าสิขอเสื่อมไฟฟ้านะ
ดูดไวไฟลุงขาวอ่ะ
เดี๋ยวคันพระจิโร่ก็บอกเด้อ รหัสเดี๋ยวจัดหาบอก
อันนั้นลาว อันนั้นลูก
จากร้านจากลูกมาสั่งกันเนาะ
อันนั้นลาว
สบายดี สบายดี
เอานึกว่าอ้ายไปเปิดงานไหน
บ่ได้ไป
เอามื้อนี้ว่าเขาเจ้าเปิดงาน
เออ
เปิดงานหยัง
อัน
พ่อพวก
อ๋อ
เขาเจ้ากะ
เอาคิดว่าเจ้าสิไปแห่นไหมคุณ
เขาเจ้าก็โทรมาให้ไปครับ ปฏิเสธ
เพิ่นบ่รับงาน
มันยาก บ่แม่นหยังดอก ยากนำผู้ล้างไว้แม่ผู้อยู่ เจ้าของกะสุขภาพบ่ค่อยโอเคปานใด ไปถอนแข้วมาหากะยังได้บางสอง
เลยว่า มันก็เลยเว้าบ่ได้เต็มที่
เออ
มันสิเว้าบ่ได้หานะ สิจะย้อนแยะ
สุขภาพ
ไปแล้วก็หลักเข้าห้องน้ำ
หัวหน้าวัฒนธรรม
ไป
พาผัวไปเข้าห้องน้ำเลยอีแม่
อีแม่นะ
โซโทรนำมาอีก
มาแล้วจะเข้าห้องน้ำโลด
ไส้โทร
พาผัวไปเข้าห้องน้ำ
บัดมือนะเปิดหยังจะคือเปิดแล้วแล้วคือเปิดอีก
วันนี้มันเปิด
มือ
เขาห้ามเปิดนี่เด้อ
ว้ามือนี่นะ
จังว่า
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่บ้านโพนนะ
มื้อนั้น
อันนั้นแล้วข้าเจ้าสิไปพรพูดแล้วข้าเจ้าพรถวายก่อน
ถวายก่อนจะไป
เออขบวนฟ้อนเพศหญิงบ้านโพนน่ะพลาดบ่ได้อยู่แล้วไปในนามตั้งหน้าเมือง
แนวนั้นตี
ข้าเจ้าพรถวายก่อนเสาไผ่เขาส่ง
เออไปในนามตั้งงานเมืองเพชรทองไปน้ำก้อนกำลังกำนำเมืองเพชรทองเลย
ได้ซ้ำนี่แค่สาย
แล้วมันใส่มัน
กระดานมีบ่คะพี่คะมากระทู
เอาไม่ไหม้นะปลาน่ะ
อ้าวเออเฮาลืมหมักถั่วดินเจ้าบอกเฮาเลย
มาให้เจ้าโดยเฉพาะ
จ้าขอบคุณถ้ากูเห็นไปกินน้ำกูจะสั่งข้อมันโลก
แม่เบิ่งก่อนมาให้ลุงบอยโดยเฉพาะยังไงก็กินนะญาตินั่น
เออ
ก็แม่นลุงบอยบ่ได้กิน
คำเว้าแล้วเอาลุงบอยอ่ะ
ถ่ายกินน้ำกัน
โอ้ยจะแซ่บแท้
ภาษีนั่นลืมขีดเมื่อนั้นนะออกแล้วเลยไม่ได้ใส่รหัสอันบ้านอันนี้แล้วก็ของอ่านใส่เพราะว่ามีพาสปอร์ตอยู่แล้วนี่ก็เลยใส่ตัวนั้นตัวนี้นะไม่ได้ใส่ที่สุดกดไปเลยกระไปลืมถ้ามันเห็นที่หน้าเทียบก็คือเรียบร้อยนี่นะ
เขา
เอาเข่าออกไป ให้ลุงบอย
ขอบคุณจ้าไม่ได้กินข้าว
มามาแม่นุ่มหันนะ
ว้าท่านี้ทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย
อันขออนุญาตกินก้อนด้วยนะ
ลุงบอยไทกะ
ซื้อเป็นค่ะแล้ว
พาไปซื้อจะหน่อยก่อนพ่อกินนั่นเลือดแปลงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงลินทาสีอยู่ใช้เข่าสีใช้เอามือสีเข่า
กินขาแล้วบ่หิวแฮง
กินตัวนี้เลย
กินยาบ้านนาโม
2 โมงเลยได้นี่
ไปดีพี่น้อง
มาคุยแม่มักแกงดี
มาแง่กันข่าวแจ้ง
เอาสิตักลาบมาให้กินก่อนเดี๋ยวสิตักลาบมาให้กินเลย
ลาปลาเทียบเหรอ
ลาบเป็ด
เออดิตานุ
มันบ่มีปลานั่น
มีแต่ปลานิน
เอาต้มนะ
ปลาหนอง
ลูกต้มนะแม่เอาหอมใส่บ่ไปเอาถั่วใหญ่มาเนี่ยไว้เด้บ่ว่างเนาะ
มื้อนี้
จักเพิ่นไปใส่เห็นแต่เพิ่นขี่รถไป
กินงกกินงวยผู้เดียวฮะ เพิ่นว่างแล้ววะ มาเจนาตาลีมา มันสิอันนี้ได้ มันสิเซาวุ้น แบบเซาเป็นวุ้นได้ค่ะ เอาไปกินนำกันพู้นแหละเฮ้ย เอาไปพู้น
ให้ลุงบางปิ้งให้
ไผอยากหยัง
อยากกินลูกชิ้น
เออ สักครู่จ้า
นี่ นี่เด้
สูงแท้ๆ ปิ้งปลาก็ได้อยู่เทิงฟ้า เอาออกแน่
เลือดไหม
พร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆ เลือด เลือด
สั่น
ห่างหน่อยแล้ว
อาจารย์เป่าไปให้เจนาตาลี อย่าพาเอาได้ นางยังบ่ทันได้ลงเฟซผู้ ให้นางลงเฟซลงไลน์ซะก่อน สิกินได้บ่ ผ่านอยู่บ่พ่อ แน่ สาธุแหละ ยังตัวนี้เด้อพ่อ บัดนี้เอาตัวนี้ไปนำ
ใช่แหละ
ตัวใดอีก
เพราะว่าเฮาบ่มั่นใจจัก MOU หยังก็
บ่จื่อฮอดชื่อตัวเอง เอ้ย มีด เฮ้ย มีด
มาแล้วลูก มาแล้ว แม่สิถ่ายคลิป โอ้ย จะแม่งามเด้อลูกเอ้ย ลูกหลานแม่จะมางามกว่าบ้านกว่าเมือง
เบิ่งบ่ได้แล้วฮะเบิ่งสัญญาณ
ปาด อันนี้ สมัครคือโผแท้ โลดถือปองเบียร์
อันนี้เบียร์มาให้แม่ มาพี่ มาพี่ บัดนี้
อย่าลืมนะ เวลาจะลงสื่อโซเชียลนะ ลูกของคุณไม่ได้น่ารักกับทุกคนนะ
เห็นบ่ ลุงบอยก็เจอมาแล้ว
ปาด ทางนี้เสิร์ฟ เสิร์ฟเบียร์ เสิร์ฟซัมเมอร์
เสิร์ฟเบียร์ เสิร์ฟซัมเมอร์เด้อพี่น้อง น้องฟ้าสิเอาเบียร์หรือซัมเมอร์หนู กระเพาะดีแล้วบ่
เบียร์
เฮ้ย เอามาตั้งยืมเนี่ย ขวดซัมเมอร์น้ำโตน่ะ
เออ เนาะ ลูกพ่อ ลูกพ่อเนาะ
เอาเบียร์บ่
ลูกมันยังอยากอยู่
เอา
เขาแบกความหวัง เขาแบกความหวัง เขาแบกเบียร์ เขาอุ้ม
หวังมากเกินไป
บ้านเจ้าสิกินเบียร์บ่
ถ่ายน้องเฮาบีนะ
ทางคน ทางเขาเหมาคน
นี่ให้อาดาวนี่
ชน ชน ชน
วันนี้สาวไผ่กะ มาก็ลงมาแต่บ้านพี่น้อง
เมื่อย
สิบอกข่าว เขาเอิ้นข่าวหยังวะ
เป็นหยัง
สาวไผ่สิไปตัดอ้อยแล้ว ข่าว นี่คือข่าว
จบข่าว
จบข่าว สาวไผ่สิไปตัดอ้อยแล้วพี่น้อง มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นบ่ไป เอ้า มันไวมากเลย มื้ออื่นไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย
เลือดนะใส่เอา เออ ซอยแล้วใส่เอา อีพ่อเรากินอยู่บ่ เลือดนะ กินกับแบ่งให้เรา
กินผักแล้วห่อเมื่อ สิไปตัดอ้อยแล้วพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฟ้าใสสาวลาวแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
มันบ่แซ่บ มันสิละลายหั่นเนาะ